ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับที่ชมผ่านทางอินเทอร์เน็ตวันนี้มิสเตอร์แจ็คกี้นะครับพาทุกท่านมาพบกับผู้ที่ได้ทดลองดื่มทดลองใช้สุขภาพดีกันทั่วหน้ากับผลิตภัณฑ์ชาผู่เอ๋อของลองริชวันนี้เรามาเยี่ยมเยือนนะครับพี่ต้อยกันถึงที่บ้านเลยทีเดียวที่จังหวัดปทุมธานีพี่ต้อยสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมพี่ต้อยเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ได้ทดลองดื่มทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ชาผู่เอ๋อของเรา
ค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้พี่ต้อยอายุเท่าไหร่แล้วครับผม
55 ปีแล้วค่ะ
โอ้โห55 ปีแต่ดูยังสาวยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับปัจจุบันมีอาชีพอะไรครับ
ค่ะ เป็นแม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้านนะ
ค่ะ
ที่บ้านหลังนี้นะครับดูแลกันอยู่กี่ชีวิตครับ
6 ชีวิตค่ะ
6ชีวิตนะครับก็มีทั้งคุณลูกและก็คุณพ่อนะครับคุณสามีนั่นเองนะครับวันนี้ครับเป็นแม่บ้านที่ดีต้องทำงานดูแลนะครับทั้งบ้านนะครับความสะอาดวันนี้มีปัญหามีการดูแลสุขภาพของตัวเองบ้างไหมครับ
ค่ะ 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 ดูค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีปัญหาสุขภาพของตัวเองอะไรบ้างครับ
ก็เป็นแต่ความดันอย่างเดียว ความดันสูงค่ะ
ความดันสูง
ค่ะ
จากการรับประทานอาหารจากสภาวะการที่เราไม่ได้ออกกำลังกาย
ค่ะ
นะครับไปหาหมอบ้างไหมครับผม
ไปค่ะหมอนัด3 เดือนถึง4 เดือนครั้ง
3-4 เดือนครั้งนะครับเป็นโรคความดัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
สูงขนาดไหนครับ
150 ถึง 160 ค่ะ
150 ถึง 160 อย่างนี้เป็นประจำนะครับเดินทางไปหาหมออย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
3-4 เดือนครั้งหนึ่งเนี่ยใช้
ค่ะ
นานหรือยัง
ประมาณปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าๆแล้วนะครับก็ยังได้ไปต่อเนื่องอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับแต่วันนี้ครับเรามาลองสนใจทดลองดื่มกับผลิตภัณฑ์ชาผู้เอ๋อของลองริชครั้งแรกเนี่ยมีใครแนะนำให้มาดื่มครับ
ค่ะ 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 พี่เล็กเป็นคนแนะนำอะค่ะ
พี่เล็กเขาบอกว่ายังไง
เขาบอกว่าถ้าเป็นความดันก็ลองดื่มชาดูค่ะ
ครับ
เพื่อจะลดหรือไขมันอะไรเงี้ยก็ลอง
ครับ
ค่ะ
เผื่อว่าจะลด
ค่ะ
นะครั้งแรกเห็นกล่องเห็นแก้วแล้วสนใจบ้างไหมครับ
ก็ยังเฉยๆอยู่ค่ะตอนแรก
ยังเฉยๆอยู่ซื้อพี่เล็กให้มาหรือซื้อมาก็เอามาวางไว้ที่บ้านก่อน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ทานหรอก แต่พอทดลองดื่มครั้งแรกรสชาติโอเคไหม
โอเคค่ะทานเพราะชอบอยู่แล้วทานน้ำอุ่นๆค่ะ
น้ำอุ่นทานแล้วดีต่อสุขภาพอยู่แล้วหลังจากนั้นก็ทานต่อเนื่องไป
ค่ะ ค่ะ ทานต่อเนื่องไปจนเห็นผลว่า
นะครับ
สุขภาพดีเนื้อตัวแบบว่าน้ำหนักก็ลด ความดันก็ลดค่ะ
โอ้น้ำหนักตัวลดด้วย
ค่ะ ความดันจากที่สูงก็กลายเป็นเหลือปกติแล้วค่ะ
นะครับ เหลือปกติอยู่ประมาณเท่าไหร่
ค่ะ ตอน 120/80 เองค่ะ
120/80 ถือว่าเป็นปกติของเราทุกๆเท่าคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วรอบเอวน้ำหนักเป็นยังไงบ้างครับ
เอวจาก 34 ก็เหลือ 32 ค่ะ
34เหลือ32ลดไป2นิ้ว
ค่ะ
นะทีนี้นานไหมกว่าจะเป็นอย่างนี้ได้
ประมาณไม่นานค่ะ 5 3 เดือนได้มั้ง
กินไปกี่กล่อง
ประมาณ
4-5 กล่อง
เกือบเกือบนั่นแหละประมาณนะห้าห้า
ประมาณ 5 กล่องไม่ได้สนใจแต่ใช้ระยะเวลาประมาณ3 เดือนว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
ค่อยเป็นค่อยไปกินไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี้เอวก็ลดน้ำหนักก็ลด
ใช่ค่ะ
ดีแล้วสุขภาพของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะฝากอะไรให้กับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ดูที่กล้องที่ดูที่ทางโทรทัศน์ของเราอยู่ทางอินเทอร์เน็ตอยู่
นะ ค่ะ ก็อยากให้มาหันมาดื่มชานี่ค่ะดื่มแล้วได้ผลจริงๆค่ะ น้ำหนักลดความดันก็ลดค่ะ
ครับ
เพราะได้กับตัวเองค่ะ
ครับ เชื่อไม่เชื่อขึ้นอยู่กับตัวเองได้ทดลองดื่มทดลองใช้วันนี้เป็นอีกหนึ่งท่านสำหรับพี่ต้อยนะครับที่อยู่จังหวัดปทุมธานีแห่งนี้ว่าผลิตภัณฑ์ชาผู่เอ๋อของเราดีจริงๆนะครับและผมมิสเตอร์แจ็คกี้จะนำพานะครับผลงานและก็ผู้ที่นะครับดื่มชาผู่เอ๋อของเรามีความรู้สึกที่ดีอย่างนี้มาฝากทุกๆท่านอีกและวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่ต้อยมากขอบคุณมากครับพี่ต้อยครับและติดตามครั้งต่อไปกับมิสเตอร์แจ็คกี้และวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ